เอาละครับ มาต่อกันเลยกับ Super Trench Attack นะครับ ซึ่งบอกกับไปแล้วนะครับ ครั้งที่แล้วจะเคลียร์แต่มันก็ไม่เคลียร์ มันเสียดายมาก งั้นวันเนี้ยเคลียร์จริงๆแน่ โอเค มาต่อกันเลย เพื่อนเราหายไปไหนไม่รู้นะครับ เพราะเราข้ามฉากมามากมาย เราก็เลยแบบไม่รู้เลย ว่าเพื่อนเราหายไปไหน ไม่เป็นไร คนเดียวก็เฟี้ยวได้ คือทั้งกองทัพเพื่อส่งเรามาตายชัดๆอะ มันเห็นกันอยู่อะ โอ้โห ใจร้ายใจดำมากเนี่ย ส่งเรามาคนเดียว โอเค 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 ปาไปสิ เผาสด เผาสด นี่ไง นี่อะไร ไม่สนอะไรทั้งนั้นนะ เราต้องรีบ นี่ คือปืนเรานี่มันแทบจะไม่มีความแรง ปืนนี้ดีกว่าเนี่ย เพราะเราอัพมาเยอะไง เสียดายมาก เราไม่น่าอัพมาเยอะเลยปืนเนี้ย ไม่งั้นผมจะไม่ลังเลที่ใช้ปืนเลย โอ้ เขียวๆนั่นคือพยาบาลเหรอ อุ้ย กำลังจะบอกว่าไม่ต้องการ แต่ตอนนี้ต้องการแล้วล่ะ เอาหน่อยก็ได้ อะไรอ่ะ มีแม่ชีด้วย แม่ชี สงครามแบบนี้ยังไม่ตาย ใช่แม่ชีหรือเปล่า เกิดแบบทรยศหักหลัง <laughs> เปิดผ้ามากลายเป็นตัวร้ายขั้นเทพ ไปเข้าไปในโบสถ์นะฮะ โอ้โห โบสถ์ สภาพโบสถ์พังยับเยิน เราไปคุยกับแม่ชีหน่อย ก่อนอื่นต้องเอาพยาบาลไว้ก่อนนะ เพื่อความปลอดภัย เพิ่มแค่นี้เองเหรอ อ้าว <laughs> ฉันว่าแล้ว แกทำไมทำอย่างนี้ หัวหน้ามาปลอมเป็นแม่ชีอะไรอยู่ตรงนี้ ทำไมคุณทำแบบนี้กับผม โอ้โห เสียเวลาอีกแล้ว คุณหลอกผม หัวหน้า คุณหลอกผม คุณทำให้ผมเสียเวลา เนี่ย เรา นี่ไง โอ้โห ล้อมหน้าล้อมหลังกันเลยทีเดียว เอาสิ ไม่ง่าย จะฆ่าผมนี่ไม่ง่ายนะ ผมคือคนแม่นปืน คนแม่นปืนไม่ง่าย แต่ถ้ามาอย่างนี้ก็ไม่ไหวนะครับ ถ้ามาข้างหลังอีกตัวแล้วก็เราต้องเลี่ยงแน่ๆ เฮ้ย จะให้ผมไปซื้อของกักตุนไว้ ไปโรงพยาบาลดูขอร้องขอร้อง โอเค ถอดเสื้อก็พอเนี่ย <laughs> อย่าไปฆ่ามันเลย เราเป็นผู้ร้ายเราเป็นผู้ปราณีโอ้ยหายเลย หายเลย ผู้มีความ เดี๋ยวดูละ มันต้อง ทำอย่างนี้ ไปที่ร้านช็อปด่วนๆร้านช็อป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  ร้านช็อป แล้วก็ซื้อสิ่งที่เรียกว่า กล่องพยาบาลซื้อได้กี่อัน อันเดียวอ่ะ โอ้โหชีวิต ซื้อได้อันเดียว ก็ยังดีกว่าไม่มี แบบไม่กี้ไม่เอาอีกแล้ว แล้วก็ใช้วิธีเกรียนๆวาร์ป นี่ไงพยาบาลก็มาโอ้ checkpoint checkpoint ที่ตาลุงโอ้ คุณแบบ คือคุณดีมากอะ ผมไม่เสียใจเลยที่ผมมาตรงนี้ โอ้โห เปลี่ยนใจดีไหม เปลี่ยนใจยังทันหรือเปล่า เฮ้ยหมั่นไส้เพื่อนแกยิงฉันจะยิงแก แกจะไม่มีส่วนร่วมก็ตาม นี่ อ้าว นี่จะยิงให้หมดเลย พวกแกจะยิงฉันใช่ไหมฉันรู้มาเป็นกองทัพเลย เอาสิหุยหุย มีตัวแปลกๆแปลกๆประหลาดแปลกประหลาดเจ็บเท้าอยู่นั้น ยิงระเบิดได้ด้วยเอาสิยิงระเบิดงั้นเจอเผาหน่อยเจอเผาหน่อยโห อึดอึดอึดนึกว่าบอสมาเอง ไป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  ทางไหนเนี่ย ข้ามกำแพงไป วางตัวให้ห่างอย่าเพิ่งเดินไปตรงนั้น ไม่มีใช่ไหมไม่มีใช่ไหมไม่มีก็วิ่งสิครับไม่มีก็วิ่ง มีแล้วมีแล้วยิง ทางไกลเราได้เปรียบเราต้องยิงไกล แต่ถ้ามันมาด้านข้างด้านหน้าด้านหลังก็ อุ้ยอุ้ย ลืมไปเมื่อกี้ฉันก็โดนแกฆ่า ฉะนั้นรับไปซะ เฮ้ยอย่าบอกนะเลือดมันไม่ลดอ่ะ เฮ้ยทำยังไงอ่ะ งั้นก็ บ๊ายบาย <laughs> อุ้ยอย่าเพื่อนอย่าโอ้ ในนั้นมีรถถังอยู่ฉันกลัวมาก โอเค รถถังมันวิ่งไม่ได้ ข้างในนั้นมันกันกระสุนใช่ไหมกูสบายละ คนอะไรยิงข้ามรั้วไม่ได้ พวกนี้คืออะไรหูระเบิด หัวรบนิวเคลียร์ โอ้ไม่น่าไปยิงเลยโดนลูกหลงแย่ละ ป้าป้าป้า ป้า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  ป้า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  มาสิ ตามมา ตายละ กลัว กลัวตายมากตอนนี้ เอ้า ลืมไปว่าเรามีเลือด อุ้ย รถถัง อุ้ย ตัวนี้ยิงได้ ตัวนี้ทำให้เลือดลดได้ ปาไป อุ้ย เดี๋ยว เดี๋ยว เติมเลือดด่วนๆ โอ้โห อย่าทำผม อย่าทำผม เอาใช่ไหม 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 นี่ ดิ้นรนทุกวิถีทางเพื่อเอาตัวรอด กด E แล้วปาเข้าไป หุ่นไล่กาฉันอะ ทำไมแกไม่ยิงล่ะ เอาสิ จะสู้กับฉันใช่ไหม โอ้โห สู้สิ สู้ใช่ไหม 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 เก็บก่อน โอ้โห ถึงแล้วใช่ไหม โอ้ ใจหายใจคว่ำ โอ้โห มันทำไมแผนที่มันแปลกๆอ่ะ อ๋อ เหมือนมันจะลงบันได อ๋อ ลงบันได ไปชั้นใต้ดินลึกมาก B2 แล้ว ชั้น B2 แล้ว ลงอีก B3 แล้วครับ มันจะมีอะไรรอเราอยู่ตรงนั้น โห น้ำเน่าๆไหลออกมา ผมมืดเลยอ่ะ เปิดไฟหน่อย โอ้ แบบ น้ำเขียวๆนี่มันอะไรกัน น่ากลัว เปิดไฟดีกว่า เปิดไฟ เอาลงไปอีกเหรอ เลือดก็เหลือแค่นี้ มีอะไรติดขึ้นไปไหม โอ้ต้องไปในนั้นจริงๆเหรอเนี่ย เดี๋ยวทะเลถลายหน่อยก็ดีนะ ในสถานการณ์แบบนี้ เผื่อมันจะมีอะไรให้เก็บแบบนี้ มีแค่นี้จริงๆเหรอ โหย ถ้าได้ฉากกับบอสนี่แย่เลยเนี่ย แต่มันน่าจะเป็นฉากแหละครับ หวังว่าถ้าเป็นฉากจะดีมาก เพราะเราจะยอมตายเสีย เฮ้ย หุ่นอะไรอ่ะ อ๋อ มันโดนมัดไว้ตรงนี้ อ๋อ เหมือนกับว่าด็อกเตอร์มันจะโคลนนิ่งไอ้ตัวนี้ขึ้นมานะ แล้วก็ ปลุกตัวนี้ขึ้นมาแล้วให้บอกความลับอะไรบางอย่าง ซึ่งเป็นตัวที่ตายไปแล้วนะ ด็อกเตอร์มันก็เอายาอะไรใส่จรวดไปแล้ว นั่นเอง ใช่ละ มันคืนชีพตัวนี้ขึ้นมา เพื่อจะถามข้อมูลนะ โอ้โห เราเกาะจรวดไปอย่างนี้ไปแล้ว โหดไปไหม คนอะไร โห แล้วเลือดเราเหลือแค่นี้อ่ะ คือเลือดเราเหลือแค่นี้จริงๆเหรอ โอ้ ยอมตายก่อน เพื่อจะกลับมาสู้ เราต้องตั้งหลักก่อนนะ โอเค จัดไป เข้าใจแล้ว เราเกาะจรวดด็อกเตอร์ไป ด็อกเตอร์บอกว่ามันสายไปแล้ว งั้นฉันจะเกาะไปด้วย ไม่ตายไว้ สมกับเป็น สุดยอดมือปราบนามว่าโจโจ้จริงๆเนี่ย ออกไปนอกอวกาศโดยไม่ตาย เอาสิจ้าด็อกเตอร์จะดวลกับฉันเหรอ ไม่มีตัวประกันแบบนี้ค่อยสบายใจหน่อย ที่รักฉันไม่อยู่แล้ว ไอ้แก่ชั่วร้าย นายต้องเจอฉัน ไหน โหยิงเร็วมากโหด็อกเตอร์ยิง โหด็อกเตอร์มันโหดดิ โห คือแบบมาถึงยิงเลยอ่ะเราต้องแบบเซนส์ดีกว่านี้ โอ้เราจะตายเนี่ยอย่านะด็อกเตอร์อย่านะถอยไป เฮ้ยเราไม่ตาย เราไม่ตาย อะไรอ่ะ เหมือนจะเป็นสารอะไรบางอย่างหูอย่าบอกนะว่าได้เริ่มตรงไหน หูถ้าได้เริ่มใหม่หมดหูได้เริ่มตรงนี้แจม เรียกว่า skill พระเอกชีวิตอมตะนั่นเองเนี่ย ทักษะการเป็นพระเอกนี่ช่างยอดเยี่ยม ไม่ว่าจะไปที่ไหน ตายแล้วฟื้นตายแล้วฟื้นไปที่ไหนผู้หญิงหลงรัก ทำอะไรก็ดูดีนะจัดไป ปิดซะ ปิดอะไร นี่เป็นฉากเหรอ โอ้สารรั่วไหล สารอันตรายรั่วไหลแล้ว โอ้ด็อกเตอร์หัวนายแบะแล้วอะ หัวนายมีสารสีเขียวๆอะ ทำไมเลือดมันไม่ลดอะมีหลอดเลือดบอสนะอ๋อมันคือนี่อ๋อใช่แล้ว มันคือนี่นี่เอง เหมือนให้เรามาทำลายสารอะไรบางอย่าง ด็อกเตอร์มันจะเอาปล่อยสู่นอกโลก โอ้ยิงไม่โดนเลยอะทำไมอะ หัวนายมีสารสีเขียวแล้วด็อกเตอร์ นี่เป็นด็อกเตอร์ชั่วร้าย ขอยิงนี่ก่อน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 อย่าเพิ่งออกมานะด็อกเตอร์ โอ้โหโดนอีกแล้ว เปิดสิเปิดสิ โอ้ยิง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  แลกเลือดกันเลยผมมันปล่อยสีเขียวไหมโอ้ โหยิงนัดเดียวเราตาย อีกนัดเดียวจริงแล้ว โอ้ เราไม่ได้ดูอ่ะมันปล่อยสารสีเขียวออกมานะ มัน ไอ้เครื่องนี้มันก็ปล่อยสารสีเขียวออกมาเหมือนกัน อ๋อมันเริ่มตรงนี้มันไม่ได้เริ่มให้ตรงที่สีเขียวเปิดนะ เพราะฉะนั้นมันก็ไม่ได้ เราไม่สามารถโกงมันได้นั่นเอง <laughs> ถึงแม้เราจะตายเราก็ไม่สามารถโกงมันได้ อย่าบอกนะว่านี่คือแบบเราสามารถเคลียร์มันได้แล้วอะ ถ้าจบตรงนี้นะ งั้นเราต้องตั้งใจเล่นนะ มาดิมาดิกลัวตายแหละกลัวตายแหละยิงหมดแม็กเลยคนเดียวก็เฟี้ยวได้ มาเกาะจรวดอวกาศมานี่มัน <laughs> โคตรอึ้งเลย โคตรอึ้งเลย โอ้โห ขอตั้งใจเล่นนะ นี่ตั้งใจสุดๆโอ้โห ได้สุดๆก็ไม่เฟี้ยวอยู่ดี กินเงี้ยวไปก่อนนะครับ เฮ้ยไม่มีน้ำยา รู้ได้ไง รู้ได้ไงมาสิจัดมา จัดมา เฮ้ยมันปล่อยสีเขียวออกมา เครื่องเนี่ยโอ้โห เราก็ไม่ได้ดู ช้าแต่ชัวร์ดีกว่าไหม ด้วยความศรัทธาในครั้งสุดท้ายนี้ โปรดดลบันดาลให้ข้า ผ่านด่าน ผ่านเกมนี้ด้วยเถิด ฮาเลลูยา จะไม่ผ่านฉันจะเครียดฉันจะนอนไม่หลับ เป็นไปได้นะ ความฝันที่เป็นจริง ฉันเบื่อหน้าแกเต็มทีแล้วฉันเบื่อหน้าแกเต็มทีแล้ว ได้โปรดอย่าทำอย่างนี้กับฉันได้โปรด please please ยิงรัวๆเลยฉันจะไม่สนอะไรทั้งนั้นสีเขียวฉันจะไม่สนปล่อยแทงฉันยิงแต่แกนี่แหละ ไอ้บ้า ฉันจะไม่ปล่อย ฮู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 ยิงเข้าไปยิงเข้าไปโอ้ยฉันบอกว่าฉันจะไม่สนฉันจะยิงแต่แกนะฉันจะยิงแต่แกนะยิงมายิงกลับไม่โกงโอเค เข้าใจ จะไม่สนอะไรทั้งนั้นหรอกสนแต่ไอ้ด็อกเตอร์เพราะด็อกเตอร์มันยิงแรงกว่าเครื่องแน่นอน เครื่องมันก็แค่เศษสารเคมี โอ้ แต่กระสุนนี่เราจะไม่ไหว เพราะกระสุนปืนมันเป็นโลหะ เอาดิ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 ยิงนิดนึงก็ยังดีกูยิงนิดนึงก็ยังดี โอ้โหโอ้โหโอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่านะอย่านะอย่านะอย่าอย่าเราจะใกล้จะตายแล้วเหรอเนี่ยอุ้ยแต่จะเป็นสีเขียวอยู่เรายังมีความหวัง ไอ้บ้า อุ้ยสีแดงแล้วว่ะเลือดเราสีแดงแล้วว่ะ อย่า เอ้ยฮาเลลูยา กว่าจะผ่าน ดูระเบิดตุ้มตามตุ้มตามโอ้ยเราตายหรือเปล่าเนี่ย โอ้ ทุกคนทำความเคารพกันใหญ่ ก็ปล่อยเราไปตายชัดเจนอยู่แล้วอ่ะโอ้โหเรายังไม่ตาย คนอะไรเนี่ย สมกับเป็นพระเอกจริงๆเนี่ยโอ้โห ไม่ตาย ฟลุกมาก <laughs> เสียพอดีเลยเครื่องบิน ผมเพื่อนบอกว่าเพื่อนจะรอรับใช่ไหมเพื่อนก็เลยขับเครื่องบินมาช่วย นี่ผู้หมวดถึงต้องคารวะเลย นายเก่งมากโจโจ้ นายเป็นฮีโร่ของแผ่นดิน คนเดียวไม่ถล่มทั้งกองทัพโอ้โหระเบิด เหงื่อแตกจะตายไหมเนี่ยโอ้ไม่ตายอยู่แล้วเป็นพระเอกเนี่ยเราเดาได้ โอ้ เย่ผ่านแล้วจบแล้วโอ้โห จบแล้วใช่ไหมถ้ามีให้เล่นต่อไม่เล่นแล้วนะ เฮ้ยจริงครับจริงครับจบแล้วจริงๆเนี่ย โอ้ ถอดหน้ากากก่อนไหมจะกินไอติม ทำทุกอย่างด้วยเหรียญกล้าหาญโง่ๆแค่คนเดียวดีเอ็นโอ้จบแล้ว หมา นายมีส่วนร่วมอะไรบ้างเนี่ย ไปโผล่ทุกที่ทุกสถานการณ์ดูดิ ดูดื่มไวน์จิบชาเล่นบอลหูชิวๆ เพื่อเหรียญกล้าหาญเนี่ยนะเนี่ย โอ้เพื่อนที่รักนี่เอง ชัดเจน โอ้ยิงนาฬิกาทิ้งเลยเนี่ย โอเคครับถือว่าดีเนี่ย ทำทุกอย่างได้เพื่อคนที่รัก ถือว่าสุดยอดนะ yes yeah เย่จบแล้ว เพื่อนก็ยังคุยไม่รู้เรื่องเหมือนเดิม happy happy โอ้จบแล้วนะเอาละครับก็ สุดท้ายก็จบจนได้โอ้สุดยอดดีใจมากนะ จบไปแล้วนะสำหรับเกมนี้ โอ้โห ขอบคุณ ขอบคุณจริงๆโอ้ยกว่าจะจบปุ่ม